อ่าครับพี่น้องครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็จะพาไปเบิ้งตลาดงัวคือเก่านะครับบ้านเทื่อมนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับ มีตลาดโคกระบือนะครับไม่ว่าจะเป็นควายเป็นวัวเดี๋ยวนี่ครับอาทิตย์นี้ก็คือเก่านะครับนี่เขียงเนี่ยสดๆคือเก่านะครับพ่อกับแม่เพิ่นประจำนะครับขายดีทั่วอาทิตย์เนาะแม่เนาะ นี่ครับผู้ใดมักซอยจูนะครับนาเขียงนะครับนาตลาดมีให้สดๆนะครับให้กลับบ้านกันนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับเอาไปเข้าไปเบิ้งวัวกันอาทิตย์นี้นะครับ มาสายแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็มาฮอดวัวกับสายแล้วนะครับข้าไปท้ายควายมันอยู่นะครับส่วนฮอดควายอ่าฮอดวัวเนี่ยก็สายกันแล้ว แต่ว่าจะพาพี่น้องไปเบิ้งกันที่เรานะครับอ่าสวัสดีครับพ่อครับ มีวัวมาบ่มื้อนี่ตัวนี้เลยบ่โอ้ตัวนี้แม่นี่นี่ โอ้สูงใหญ่เลยนะครับดูละร้อยห้าสิบบวกครับ โอ้ร้อยห้าสิบบวก ไอ้ ท้องวะเนี่ยพ่อ
ท้องเจ็ดเดือน
ท้องเจ็ดเดือนของของท้องของไผ่ไว้พ่อ
เอเค
เอสเคบอกพ่อมีมีใบให้อยู่
ใบมันเสีย
ใบมันเสีย
ครับมาตัวกัน
บ่ตัวกันเนาะแม่นี่เนาะ โอ้ท้องแต่ว่าท้องไงเลยนะครับ แข้งขาหนาดีหน้าตาสวย สูงร้อยห้าสิบบวกครับเปิดไรได้พ่อ
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าต่อรองได้เนาะ แม่นี่นะครับนี่สูงร้อยห้าสิบบวกท้องพร้อมนะครับเจ็ดเดือนแล้ว เอาเป็นแม่พันธุ์เอาเป็นแม่บล็อกได้เลยนี่ ตัวนี้แข้งขาหนาดีนะครับพุ่มหางบักไงเลยนะครับปุระพุ่มหางนี่โอ้โหเปียพี่น้องครับจุดรถพื้นเจ็ดหมื่นห้าพ่อ ต่อรองได้เนาะไอบอกเบอร์ไว้เนี่ย
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ศูนย์เก้าเก้าสองเจ็ดสอง
ครับ
สามศูนย์หกเจ็ด
พ่อของ
พ่อซื้อ
พ่อพ่ออย่างครับ
พ่อซื้อ
พ่อซื้อจากข้างไหนครับ
หนองซ้อ
หนองบัวซอเปิดแม่นี่ไว้หกหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า <laughs> ผมนี่ต่อไปให้แล้ว <laughs> เจ็ด
ขายแล้วหกสิบห้าขายหกสิบห้าแล้วขายไม่ได้
<laughs> บอเปิดไปเจ็ดหมื่นห้านะพ่อเนาะอ่าแม่นี่เปิดไปเจ็ดหมื่นห้าทองแล้วเจ็ดเดือนมาท่านของเอสเคเพิ่นว่าของเอสเคครับ เอาพี่น้องครับผู้ใดสนใจโทรไปหาพ่อได้เลยเนาะ มาเบิ่งแม่นี่กันครับพี่น้องครับนี่
แล้วนี่มีไปครับ
แม่นี่แม่นี่มีใบหอมเนาะนี่เนาะเดี๋ยว แม่นี่ แม่นี่นี่ ร้อยห้าสิบเพื่อนครับแม่นี่ร้อยห้าสิบเพื่อน โอ้หน้าตาดีครับ ไอ้ท่องไผ่ไว้นี่ครับไผ่ไว้ ของตัวนี้บ่
ครับผมหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดเนาะจากเดือนละ
ห้องหกเดือนครับ
หกเดือนละ อืมหกเดือนแล้ว พัดอ่า ท้องแล้วเนาะท้อง <laughs> หกเดือนของหนึ่งสามเจ็ด
ห้องหกเดือน
มีหลักฐานให้เนาะ เอาแม่นี่เปิดไลฟ์ไหนพี่
เปิดแสนสามครับ
แสนสาม
รับประกันท่อครับ
รับประกันท้องพร้อม
ครับ
อืมแม่นี่สูงร้อยห้าสิบครับเปิดแสนสามเอาบอกเบอร์พี่น้องไหมเนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับ
สองสองเก้าห้า
ของ
เสียนุนาคา
เสียนุ หน้ากลาง
นาคานาคา
นาคา
ครับ
อ่าของเสียนุนาคานะครับมันเปิดวัวแม่นี่ไว้ท้องของหนึ่งสามเจ็ดหลักฐานครบนะครับ
ครับ
เปิดไปแสนสามต่อรองได้เนาะ เอาผู้ใดสนใจแม่นี่นะครับไปพัฒนาต่อยอดกันโทรไปเลยนะครับเอาคู่หลายครับพี่ครับ เอามานี่มาพ่อครับห้อยจีเก้านะครับนี่ห้อยจีจากบุญหลายฟาร์ม
สวัสดีครับ
เมื่อนี่เอาอันไหนมาน้อง
นี่แล้วครับสองผมนี่แล้วครับหัวน้อยครับ
วัวน้อยมาเนาะ คมคมสองคมนี่
ครับ
จะเปิดตั้งไหนน้อง
ไอ้ผมนี่แม่ลูกนี่เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ด
แม่ก็ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ
แม่ท้องเจ็ดเดือนพร้อมประกันท้อง
ประกันครับ
ประกันท้องให้แล้วก็
ลูกมันบักเถิก
ลูกบันทึก
ครับ
เปิดไปหาหมื่นเจ็ด
ครับ
อ่า เอาผู้ใดสนใจแม่ดำเนี่ยท้องเจ็ดเดือนพร้อม แล้วก็คมไหนอีก คมนี่เปิดเท่าไหร่
ผมนี่เปิดไว้สี่สิบสองครับ
สี่สิบสอง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ทุกตัว
อันนี้ก็ท้องเดือนกว่าแล้วครับ
ท้องเดือนกว่า
ครับ
แต่มีคมนั่นห้าสิบเจ็ด กับสี่สิบสอง อ่ะบอกเบอร์พี่น้องไว้
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้าสามสองสามเจ็ดแปดครับ
อ่าหอยจีรูปรอจากบุญไหวฟาร์มนะครับเอาวัวน้อยมารอบเนี่ย ผู้ใดสนใจนะครับโทรไปหาน้องจีได้เลยนะครับเนี่ย เอาไปมีคมนี่ห้าสิบเจ็ดเนาะท้องเจ็ดเดือนแล้วก็คมนี่
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองอ่าผู้ใดสนใจคมไหนก็โทรไปหาน้องจีได้เลยเอามันมาน้อง อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องมือเรื่อยนะครับสำหรับวัวนะครับโอ้ไม่ตัวใหญ่พี่ไปหาพ่อวิรัตที่เก่านะครับมา พ่อไงแล้วนะพ่อเนาะ อ่าพ่อวิรัตที่เก่านะครับจาก
แนะนำสินค้าเลยครับ
แนะนำสินค้าตัวนี้เลยพ่อมามา
ตัวนี้พ่อจะได้แสนเอ็ดครับ
ร้อยโอ้ร้อยห้าสิบครับ แม่นี่ร้อยห้าสิบ เอาเขาไล่เขาพ่อ
ไล่เขาครับ
ไล่เขาคือเก่าเนาะหน้าตาดีไล่เขาท้องบ่เนี่ยพ่อ
ทองแล้วเนาะสามเดือนแล้วครับ
ท้อง ประกันท้องประกันท้อง
ครับ
ประกันท้องคือเก่า
ครับ
ท้องไผ่ไว้พ่อท้องไผ่ไว้
เพราะว่าไอ้ทับทับตัวอยู่บ้าน
ครับตูเนาะพ่อเนาะ
ว่าเจ้าของเขากี่ทีเนี่ย
<laughs> แม่นี่เอาแม่นี่จักเดือนแล้วพ่อท้องเนี่ย
สามเดือน
ท้องสามเดือนสูงร้อยห้าสิบบวก ไล่เขานะครับเปิดไว้หลายไปไหนพ่อ
แสน
แสนหนึ่งพัน
แสนหนึ่งหมื่นครับ
<laughs> แสนหนึ่งหมื่น แสนหนึ่งหมื่น เปิดไปแสนหนึ่งหมื่นนะพ่อเนาะต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้มีบ่พ่อ
นี่นะครับว่าชัดเจนเลยครับแม่นแม่นว่าพ่อเบิดนะ
แมนเบิดบ่เนี่ยโอ้ยใหญ่เนี่ย ของพ่อวิรัตเบิดทุกตัวนะครับผู้ใดมักใหญ่มาหาพ่อวิรัตเลย
อันนี้หกสองครับ
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
หกสองครับทับสามเดือน
หกสิบสอง
แม่นครับ
หกสิบสองนะครับนี่ มีไหนแนะนำอีกพ่อเอาแนะนำเด็ดๆหาสิบหาแม่นี่ท้องพร้อม
เอาตัวนี้ก็ห้าสิบห้าครับ ครับผม
โอ้แม่นี่ก็ใหญ่ครับนี่
ครับนั่นลูกไส้ผมเขาขายแล้วสามสิบห้า
อ๋อลูกลูกชายขายไปแล้วโอ้หน้าตาดีครับหน้าตาดีลูกชายรอ
แม่นเบิดแล้วครับแม่นเบิด
อ่าเดี๋ยวสิ เอาเอาตัวนี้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 
ตัวนี้หกสิบสองครับ
หกสิบสอง
แม่นครับ
อู้มีแต่ใหญ่ครับนี่ เอาผู้ใดของ
ของผมครับพี่เรา
ของพ่อวิรัตเบิร์ดนะครับนี่จาก เจริญทรัพย์ฟาร์มนะครับมาหม่องนี่คือได้งวมงามไปเลย นี่ครับจากเจริญทรัพย์ฟาร์ม ผู้ใดที่ว่าอยากได้วัวงามนะครับราคาดีมาหาพ่อวิรัตเลยนะครับ เพื่อนเอามาทุกอาทิตย์นะครับนี่ มีแต่ใหญ่ๆนะครับราคาหาหกหมื่นนะครับไปฮอดแสนนะครับเอาบอกเบอร์พี่น้องไหมนะพ่อ
ครับเบอร์โทรกับศูนย์แปดสามหนึ่งสามหนึ่งแปดสองเจ็ดห้าครับ
ของพ่อวิรัตจากเจริญทรัพย์ฟาร์มเพื่อนเราเนาะ
ครับน้องหานครับ
อำเภอหนองหานอุดรธานีเพื่อนเอามาทุกอาทิตย์นะครับวัวบาม
เบิดละครับ
ผู้ใดที่ว่าอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่พันธุ์นี่ไปยืนฟาร์มกะมาตรงนี้เลย หรือว่าจะเข้าไปเยี่ยมอยู่ฟาร์มเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับผม
หาผู้ใดสนใจของพ่อวิรัตกะ นะครับโทรไปสอบถามเพิ่นได้เลยนะครับเพิ่นมีให้ทุกอาทิตย์ บ่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สี่ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นฮอดแสน
เป็นฮอดแสนครับ
นะครับมีทุกราคาตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดเอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับผมเอาผู้ใดสนใจนะครับผู้ดำดำดำได้แม่นบ่นะ
แม่นั่นครับแม่นครับหกหมื่นห้า
หกหมื่นหากันไม่ดำนะ หูเสียงเนาะพอเนาะ หูเสียงทุกตัวนะครับสำหรับวัวของเพิ่นนะครับนี่แม่ดำนี่หกหมื่นหาท่าน โอ้โหดะ สูงนี่ถ่วมหัวครับร้อย ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสี่ครับสูงนี่ ร้อยห้าสิบบวกทุกตัวครับสำหรับของพ่อวิรัตเพิ่นนะครับ เอาผู้ใดสนใจก็โทรไปหาพ่อมันได้เลยนะครับผมเอามาเบิ่งแม่นี่กันนะครับไล่เขาบ่ครับนี่
ครับ
ไล่เขาไอ้นี่
เอฟหนึ่ง
อะไรครับนี่
เอฟหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่ง
ห้องไว้
อ่าแม่นี่ท้องบ่นี่
หาสิบห้า บอครับ แม่สาวครับ
แม่สาวโอ้แม่สาวหน้าตาดีครับไล่เขานะครับนี่สูง
สิบเจ็ดเดือนครับอายุ
สูง สูงร้อยห้าสิบเอ็ดเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ร้อยห้าสิบเอ็ดบวก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งหน้าตาดีก่อน โอ้หุ่นสูงยาวครับพี่น้องแม่นี่ สิบจักเดือนก็
สิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือนเปิดไลฟ์มันเลย
เปิดหาสิบหาครับ
ห้าสิบห้าหาเมื่อหา
ครับ
ตัวรองได้เนาะ
ครับ
ตัวรองได้มีอีกบ่ตัวนี้บ่ แม่นี่นี่โอ้แม่นี่นี่ อ่ะให้พี่น้องเบิ้ง ร้อยห้าสิบสี่โอ้สูงยาวทุกตัวนะครับ เปิดเปิดไลฟ์ได้นี่
เปิดหาสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ด
ครับท้องสองเดือน
ท้องสองเดือนพร้อม
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค สามหนึ่งมีหลักฐานให้บ่
ครับมีครับมีใบมีหลอด
มีหลักฐานให้
มีใบมีหลอดครับ
มีหลักฐานให้โอ้เคสามหนึ่งนะครับหลักฐานครบ นะครับสำหรับแม่นี่สูงร้อยห้าสิบสี่
ครับ
เปิดเท่าไหร่ก็
เปิดหาสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดแม่นั่นแม่นั่น
หาสิบหาครับ
ห้าสิบห้ากับห้าสิบเจ็ดเนาะเอาบอกเบอร์พี่น้องไว้
ครับ ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์หกสองศูนย์
ครับ
ศูนย์สี่หนึ่งครับ
จากห้อย
หอยเทียมครับ
ห้อยทีมทักหน้าบังหนองบัวลำพู
นาว่างครับ ครับ
โอ้มันนี่เพิ่นเอาแม่สาวตัวหนึ่งแล้วก็แม่นี่ท้องสองเดือนของ เค เอฟ เค
ครับ
เค เอฟ บ่
ครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
<laughs> เค เอฟ สามหนึ่งนะครับห้าสิบเจ็ด
ครับ
กับห้าสิบสี่
ครับ
เอาผู้ใดมักสนใจตัวใดไปยืนแม่พันแม่บอกกัด โทรมาคุยกันเลยนะครับ นี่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 สวยสวยครับนี่อู้สูงยาวเข้าดี <laughs> เอามื่อนี้พามาเบิ่งของสูงๆง่ายๆสิแหละครับพี่น้องครับร้อยห้าสิบบวกนะครับนี่ราคาดีนะครับจากอ่าห้อยทีมนะบัง
ครับ
อ่าผู้ใดสนใจโทรไปเลยนะครับ อ่าพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่ง สายสายสายยังเกาะ
สายคุณ
ไอ้พันไอ้เชื้อสายยังเกาะซาซาเล่บ่
ครับ
<laughs> เอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับนี่โคมแม่ลูกบ่เปิดเป็นโคมแม่ลูกเล่นบ่
ครับ ครับ
ลูกภูบ่
ลูกโผครับ
ลูกภูเนาะแม่นี่ท้องบ่นี่
แสนเอ็ดครับ
บอกว่าท้องบ่นี่
ท้องครับ
ท้องอยู่
ครับ
อืมท้องพร้อมเนาะแม่เนาะปักไข่เบิ้งเลยนะครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกครับแม่นี่นะครับลูกภูนะครับเปิดไลฟ์ในเกาะ
แสนเอ็ดครับ
แสนเอ็ด ต่อรองได้บ่
ได้ครับ
ต่อได้เนาะ
ได้หาบตาหนึ่งคนละ
ไล่เขาเลยไล่เขาครับไล่เขานะครับ
ลูกตัวดีครับ ลูกไง
สวยนะครับลูกงาม
ลูกหกเดือนกว่าเด้
ลูกหกเดือนมาครับโอ้สูงยาวครับนี่สูงยาวลำตัวยาวเลยนะครับ
ครับบีดปัตเตอร์ครับในท้อง
ลำตัวยาวนะครับนี่ทับของไผ่ไว้ก่อนพ่อ
บีดปัตเตอร์
มีหลักฐานให้เพื่อนบ่
มีครับ
มีอยู่
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดให้เนาะ อืม โอ้เสื้อเสื้อสายดีครับ นี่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 
อันบิดของกรมครับบิดกรม
ของกลมเนาะ
บิดกรมปศุสัตว์
อืมอ่านี่พี่น้องครับนี่ มีหลักฐานในครบนะครับนี่
ใบมีหลอด
ของบีมาเตอร์นะครับ แม่นี่นะจักเดือนก็พ่อ
ได้เดือนปลายๆครับ
พารอบไป
ครับห้ารอบไปเดือนกว่าละ
พารอบเดือนก่อนแล้วเนาะพารอบนึงแล้วครับเปิดเท่าไหร่กับพ่อ
เปิดสิบเอ็ดครับ
แสนเอ็ดต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้สำหรับอ่านี่ผู้ใดมักซ้ายนี่ไปไปคุ้นเลยนะครับนี่ โอ้นะครับ สวยงามครับอ่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์เก้าบอกหรือว่าเบอร์อะไร
กะเบอร์เก้าครับ
เบอร์ของน้องเพื่อนน่ะบ่
ของน้องก็ได้ของพ่อก็ได้ครับ
เอาบอกพ่อบอกบอกบอกเบอร์เลย
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสี่สาม
ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์แปด
ของพ่อนะครับ
พ่อปีชาหน้าว่าง
จากนาวัง
หน้าว่างครับ
หนองบัวลำพูนะครับ เพิ่นเอาซาเล่คมนี่นะครับ ลูกผูหน้าตาล่อนะครับ แม่ไล่เขานะพ่อเนาะ ไล่เขาธรรมชาติเล่นป่ะ ไล่เขาธรรมชาติท้องของบีมาสเตอร์ไว้จากกรมปศุสัตว์
ครับ
เปิดไปแสนเอ็ดต่อรองราคาได้ครับพี่น้องครับเอาผู้ใดมักไซเล่นะครับ จัดเลยครับพี่น้องครับโทรเลย เอามาเบิ้งพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับนี่ไล่เขาบ่แม่ ไล่เขานะครับ โอ้โหนกใหญ่เลยนะครับ เชื้อสายไหนแม่ เชื้อสายมากเลย
พอมันแม่มันตัวไหน
เชื้อสายมาบามันเฮานี่บ่
ครับผม
บามันเฮาเนาะ โอ้พี่น้องครับเอาพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ สูงร้อยห้าสิบสองครับ ร้อยห้าสิบสอง เอาจากปีแล้วแม่ตัวนี้ สองปี โอ้งวดสองปีไล่เขานะครับนี่ไล่เขาธรรมชาติเลย ไอ้พี่น้องเบิ้งเพื่อผู้ใดอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เปิดร้านไหนแม่ หามื่นหาต่อได้บ่ต่อได้เนาะแม่เนาะ เอาให้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่ไล่เขานะครับ ธรรมชาติเลยหูยาวนะครับโหนกใหญ่
หูกระทบหูกระทบ
เขาเรียกพ่อ
หูกระทบครับ
หูกระทบอืมหน้าตาดีครับสวยนะครับลำแข้งลำขาหนาดี เปิดไปหามื่นหานะแม่เนาะ
จ้า
เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะ
ศูนย์แปดห้า
ครับ
หกศูนย์เจ็ดห้า
ครับ
สามเจ็ดศูนย์
ของแม่ครับ
ค่ะแม่แม่ผอง
แม่ยัง จากอำเภอ
อำเภอหน้ากลาง
หน้ากลางของบัวลำพูเฮา
หนองบัวลำภูค่ะ
เปิดพอพันตัวนี้ไว้หาหมื่นหาต่อรองราคากันได้ครับอาผู้ใดที่ว่าอยากได้พอพันไปยืนฟาร์มยืนพอคมฝูง นะครับ ได้เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไล่เขา ราคาดีนะแม่เนาะ ขอบคุณหลายครับ เอาพี่น้องครับมาเบิงมาเบิงโคมแม่นี่กันนะครับนี่ ลูกแม่บ่พ่อโอ้ลูกแม่แม่
ลูกแม
ลูก่แม่เนาะท้องบ่นี่แม่นี่
ท้องสี่เดือน
ท้องสี่เดือนพ่อมบ่
ค่ะ
อืมเปิดไลน์มาได้แม่
เปิดห้าสิบสี่
หาหมื่นสี่ต่อได้เนาะ
ค่ะ ต่อได้
ต่อได้เนาะ
ค่ะ
อืมนี่เอาพี่น้องเบิ้งนี่ท้องท้องสี่เดือนแล้วเนาะ ท้องสี่เดือนแล้วสำหรับแม่นี่นะครับนี่เอาผู้ใดมักนะครับ ไป เลี้ยงกันกันโทรมาต่อรองราคาได้หาสิบสี่อ่ะบอกเบอร์พี่น้องได้ไหม
ค่ะ ศูนย์เก้าหก
ครับ
แปดแปดหนึ่งสี่หนึ่งสองศูนย์
จากแม่
แม่พาดค่ะ
จากทางไหนครับ
บ้านหนองผือค่ะ
อำเภอบ้านผือ
อำเภอทาบอจังหวัดหนองคาย
ทบ หนองคายเนาะอ๋อมานี่แม่เพิ่นมาจากหนองคายนะครับเอาโคมแม่นี่นะครับเปิดหาหมื่นสี่ต่อรองราคาได้เนาะ
ได้ค่ะ
หาผู้ใดสนใจก็โทรไปหาแม่เพิ่นเลยนะครับ อ่ามาเบิ้งทางนี้กันนะครับนี่ มาเบิ้งจาก หนองวัวซอเก่านะครับเนี่ย จำได้แล้วครับมาทุกนี้ก็จำกันได้แล้ว มันนี่มีอย่างไหนมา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 เบามาเบาผู้ใดมาเบา มีมีทางไหนไหมพี่น้องมึงเนี่ย เอาเร็วเร็วเร็ว <laughs> เอานี่จากจากไอ้
โน้ต
น้องอ่อนเนาะ
แม่นค่ะ
น้องอ่อนจากน้องบอซอ
ตัวนี้เปิดเช้าหกเก้าร้อยจ้ะ
จำได้แล้ว สาหกเก้าร้อย
แมน
อันไหนอีก
อีดำนี่ซ้ำกันจ้ะเช้าหกเก้าร้อย
ทั้งรถก็มีครับ
ทั้งรถก็มีอีกเอาทั้งรถก็มีอีกทางไหนเนี่ยเอา
นี่อันนั้นโตแดงนี่สามหมื่นเอ็ดจ้ะ
สามหมื่นเอ็ดคู่หนึ่งเลย
บอจ้ะตัว
ตัวเดียว
แมนตัวนี้นั่นสองหมื่นแปดจ้ะ
สองหมื่นแปด
จ้ะ
โอ้มีราคาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเอาไปเบิ่งกัน
อันนี้สองหมื่นสองห้าร้อย
สองหมื่นสองห้าร้อยเป็นเป็นแม่สาวเบิดบ่
จ้ะ แม่สาวหมดจ้ะ
แม่สาวเบิดเนาะของเขา
แล้วก็งวดอันดำนั่น อันพันหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
เก้าร้อยจ้ะ
เจ็ดเก้าร้อย
หูยาวใบโยกท้องใบโยกค่ะ
หูยาวนี่เท่าไหร่ เท่าไหร่นี่
กินอ่าสามหมื่นสามห้าร้อยจ้ะ
สามหมื่นสามอ่าเชื้อสาย
จะบาซินจ้ะ
บาซินจาก
บาซินแท้เลย
ของแท้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าสามหมื่นสามนี่ ราคาทั้ง
ยังไงเลยจ้ะ
ครับผมนี่โอ้หน้าตาสวยนะครับหน้าตาสวยผู้ใดที่ว่ามักสายนี่นะครับเอาไปดูแลไปพัฒนากันเลย
ค่ะ
มีบ่
แค่นี้ค่ะ
แค่นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ตัวนั้น
ตัวไหนตัวน้อยน้อยนี่น้อยนี่ไหนนี่
ตัวน้อย อันเอชเคเลยจ้ะ
เอส เค บ่
แมน
เอ
แม่เพิ่นตายแม่
อ อ่า
จ้า
ไอ้บัวนุ่มบ่
เงินนุ่มจ้ะ
บัวนุ่มเนาะ
มันเด็กน้อยแม่งว
จากมาง้อน้อยแหละเนาะง้อผูง้อผู
จ้า งวผู้จ้า
อ่า
น้ำดีแต่ว่าตกน้ำเลี้ยงได้ซื้อดอกค่ะ
อ่าเพื่อจะเอาสิให้พี่น้องไปเลี้ยงอะไรไปนี่
อยากห้องไว้จักสิบห้าได้บ่ค่ะนี่
พันพันห้า
หมื่นห้าจ้ะ
อ่าหมื่นห้าเนาะอ่าต่อได้ทุกตัวเนาะ
ต่อได้
อ่าบอกเบอร์พี่น้องไว้
ศูนย์เก้าเก้าค่ะศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าห้าหกสี่ค่ะ
ของน้องออนจากหนองวอซอ
ใช่ค่ะ
อ่าจำกันได้แล้วมาทุกก็จำกันได้แล้วนะครับอ่า
จำกันได้แล้วค่ะ
อ่ามาเจอกันทุกอาทิตย์นะครับนี่มีวัว อ่าที่ว่าเอาไปดูแลต่อได้เนาะให้เกษตรกรมาเข้าดูแลต่อได้
ค่ะ
อ่าเขาเขาคนหลายครับมันมามันมาน้อง
ค่ะ
เอามาเบิ้งเบิ้งพ่อพันธุ์กันนะครับมาเบิ้งพ่อพันธุ์ของตัวนี้กันจักปีแล้วพี่
ฮะสองปีสองปีห้าเดือน
สองปีห้าเดือน ร้อยห้าสิบบวกครับหกสิบพุ่นละเกือบหกสิบโอ้หน้าตาดีครับเสื้อสายในพี่นี่
ฮะ
เสื้อเสื้อสายมากเลย
บามัน
บามันเนาะ ลำตัวยาวสูงเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยเนาะพ่อผสมป่ะนี่
ความผสมได้แล้ว
ผสมได้แล้วบ่
ครับครับผสมได้แล้ว
ผสมได้แล้วจะเปิดร้านได้พี่
ฮะห้าหมื่นห้า
หาหมื่นห้าต่อรองได้เนาะ
จ้า
ต่อรองได้สำหรับวัวนุ่มตัวนี้พ่อพันธุ์นี่ครับนี่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับเปิดไปหาหมื่นห้าเนาะพี่เนาะ โอ้หน้าตาดีนะครับในหน้าตาดี นี่ครับสูงร้อยเกือบร้อยหกสิบเลยนะครับแข้งขาหนาใหญ่เลยนะเปิดไปหาหมื่นห้า ต่อรองราคากันได้เอาเอามีบ่
อันนี้ที่ข้างหลังนี่ดิ
จุ่มไหนจุ่มไหน
แม่ลูกเนี่ยสี่สิบห้า
แม่ลูกนี่บ่
แม่
ท้องบ่นี่
ท้องสี่คือพ้าสี่เดือนแล้ว
ท้องสี่เดือนแล้ว
แม่น
อืมเปิดร้านไหนพี่
สี่สิบห้า
สี่สี่หมื่นห้า
แม่นต่อรองได้
ลูกภูบ่
ลูกผัว
ลูกภูเนาะ อ่ะบอกเบอร์พี่น้องไว้นะพี่
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าสามเจ็ด
ครับ
หนึ่งสองห้าเก้า
ของพี่
ของพี่แอล
พี่แอลคือเอาจาก
ครับครับพบ
หนองคายเนาะ
ครับ
อ่ามีวัวนุ่มพ่อพันธุ์
ค่ะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
แล้วก็โคมแม่นี่เนี่ยสี่ห้า
ครับ
อ่าผู้ใดสนใจโคมใดก็โทรไปหาพี่แอลได้เลยอ่าโชคดีครับมันมันครับ เอามาเบิ้งโคมนี่กันครับนี่
เออเนี่ยหกเปิดหกมันหาน่ะ
ลูกแม่บ่
ลูกเถิกลูกผู
ลูกถึก
อ่า
ลูกถึกนะครับคิดแต่ว่าโอ้ขึ้นแข้งขาหนาแท้ลูกของไผ
ถูกแล้ว
มันบ้านเขาบ่
แมนแมน
แต่ว่าแข้งขาหนาดีนะพ่อเนาะ
แมนแมน
เออ
เออนี่
โอ้แต่ว่านี่นี่นี่เอาเบิ้งนี่เบิ้งแข้งขาหนาดีอยู่
เออ นี่
<laughs> เปิดเท่าไหร่ก็พอ
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า
อ่า
ท้องบ่น่ะแม่นั่น
ท้องได้สี่เดือนแล้ว
ท้อง ท้องสี่เดือนแล้ว
แมน
โอ้ท้องพร้อมเนาะ
แมนแมน
เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมเนี่ย
เออศูนย์แปดหก
ครับ
สองสี่สอง
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
พ่อยังครับ
พอเลี้ยม
จากอำเภอ
อำเภอเพ็ญ
อำเภอเพ็ญอุดรเปิดพ่อแม่ลูกไว้
แมนแมน หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าต่อรองได้นะพ่อนะ
ครับ
อ่าต่อรองกันได้นะครับ
ครับอันนั้นก็คือกันนั่นน่ะ
อันขาวๆนี่บ่
แมน
อ่าคมนี่
อ่า
ท้องบ่ไหนแม่เนี่ย
ท้องเดือนกว่า
เดือนกว่าลูกผูกัน
ลูกผูคือกันบักแต่ละเล่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ซาเล่
เออ
ลูกมันเนี่ย
แมน
ของพ่อซาเล่บ่สมัย อ่าเปิดไลฟ์นี่พ่อ
เปิดหกหมื่นห้าคือกัน
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
เอาผู้ใดมักแดงผู้ใดมักขาวนะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
ผู้ใดมักแดงมักขาว
เออต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ
ครับ
อ่าของพ่อ
เยี่ยม
พ่อเลี่ยมจากเพื่อเพ่นอุดรธานีเพื่อเอาโคมแม่แดงกับโคมขาวมาให้พี่น้องได้รับชมกันหกหมื่นห้า
ครับ ครับ
ราคาเดียวกัน
ครับ
ต่อรองกันได้เอา
ครับ
มันมาครับพ่อครับเอามาเบิ้งแม่นี่นะครับนี่ไอ้แม่นี่เป็นแม่สาวหรือแม่ท้องไปนี่
ไม่มันท้องแล้วนะครับ
ท้องกันบ่ อืม ไอ เอานี่พี่น้องเบิ้งครับนี่สูง ร้อยสี่สิบกว่าครับร้อยสี่สิบห้า เปิดไลฟ์ไหมครับนี่แม่นี่
เปิดไว้หกสิบนะครับ
หกสิบ หน้าตาดีนะครับพี่น้องครับหน้าตาดีเปิดไปหกหมื่นแล้วก็มีบ่มีวะ
นั่นนะครับ
ตัวนั้นเปิดเท่าไหร่แม่นี่
เปิดสี่หมื่นกว่าครับสี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
ครับ
อ่านี่อันนี้หกสิบเนาะ
ครับ
แม่นี่หกสิบแม่นี่สี่หมื่นเจ็ดท้องไหมแม่เนี่ย
แม่นี่ท้องได้สองเดือนแล้ว
ท้องสองเดือนสี่หมื่นเจ็ด แล้วก็มีมีอันนี้แม่นบ่
มีนี่กับแม่นครับ
อันนี้เป็นตั้งไหน
นี่ว่าแม่สาวครับ
แม่สาว
ครับ ท้องคือกันล่ะครับแต่ว่าบ่มีใบมีหลอดมากคือหรอกครับ
โอ้ ท้อง มีบ่
ตัวนี้บ่มีใบมีหลอดมาแต่หมู่นี่มีครับ
บ่มี สมนี่มี
ครับ
ท้องของไผ่ไปสมนี่
ตัวนี้อันดามันครับ
อ่าน้ำมัน
ตัวนี้บักปีศาจแดงครับ
ปีศาจแดงมีหลักฐานให้
มีครับมีมีครับมี
อ่ามีหลักฐานให้แล้วก็แม่นี่บ่มีใบมีหลอดเนาะเปิดไลฟ์ไปไหนแม่นี่
ครับบ่มีครับ แม่นี่ก็เปิดหกสิบเหมือนกันครับ
หกสิบ เอานี่ครับสามแม่ให้พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งสามแม่ บ่ว่าจะเป็นแม่นี่หกสิบ
ครับ
สี่สิบเจ็ด
ครับ
แล้วก็อันนี้หกสิบ อ่าบอกเบอร์พี่น้องไว้นะ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับ
หนึ่งสี่เก้า เก้าเจ็ดสามหกครับ
จาก
บ้านนาภูอำเภอเพ็ญนี่แหละครับ
ของพี่ยังครับนี่
โคงครับ
พง
ครับ
นะภูมิอำเภอเพ็ญ
ครับ
เพิ่นเอาวัวแม่มานะครับนี่ ราคาหกสิบสี่สิบเจ็ด หกสิบ ซุ้มนี่กับแม่นเนาะ
แม่ครับแม่ลูกกับแม่นแปดหมื่นห้าครับ
แม่ แปดหมื่นห้า
ครับ
เอาผู้ใดมักตั้งใดกันน้อยๆนี่กับแม่นบ่
แมนครับ
น้อยๆตั้งใดราคาน้อยๆนะ
หมื่นแปดห้าร้อยครับหมื่น
หมื่นแปดห้าร้อย
ครับหมื่นแปดพันห้าร้อย
สองสาวนี่บ่
ครับ
เอาพี่น้องครับสุใดสนใจตัวไหนกัน เลือกชมมันเลยนะครับนี่ เลือกชมมันเลยนะครับเลือกชมมันเลยราคาตามที่นะครับซุ้มนี่ก็มีใบมีหลักฐานให้เนาะ
ครับ
อ่า ไอ จากหน้าผู้อำเภอเพ็ญอุดรธานีอาโทรไปเลยนะครับตามที่เบอร์เพิ่นมาให้ อ่าครับพี่น้องครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ได้สอบถามกันไปอ่ากันหลายเติบอยู่นะครับสำหรับราคาวัวเฮานะครับ ผู้ใด สนใจตัวใดก็เลือกชมเลือกซื้อกันได้ได้เลยนะครับสำหรับตลาดนัดบ้านเทื่อมนะครับอำเภอผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทุกวัน อาทิตย์นะครับมีตลาดนัดโคกระบือมีวัวมีควายนะครับ เขามาเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ อ่าสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ผมก็สิกลับบ้านแล้วนะครับไว้พ้อกันอาทิตย์หน้านะครับพี่น้องครับ อ่าครับผมสำหรับอาทิตย์นี้ก็ขอบคุณหลายนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาพ่อเที่ยวไว้นะครับ ผมกับชิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งทั่วอาทิตย์นะครับราคาวัวราคาควายขันบติดธุระด่วนกับชิมาให้อ่าพาพี่น้องมาเรียมชมกันทุกอาทิตย์นะครับอ่าสำหรับที่นี่สวัสดีครับ